สวัสดีครับผมแนทนะครับผมวันนี้เรามาดูกับ Suzuki V-Strom 650 XT ปี 2018 นะครับ รถคันนี้ก็สวยเอี่ยมสะอาดทั้งคันนะครับผมมี กล่องครบ 3 ใบนะครับปี๊บข้างเป็นของ Navy นะครับกล่องหลังเป็นของ Suzuki นะครับเป็นกล่องศูนย์นะครับผม คันนี้ก็แต่งมาพร้อมเดินทางเลยนะครับผมครบทั้งคันแล้วนะครับ มี crash bar นะครับผมแล้วก็มีชุดสปอตไลท์2ชุดอย่างดีเลยนะครับพร้อมชุด delay นะครับ กับหม้อน้ำ SRC นะครับผมกับไฟหน้า SRC แล้วก็มีตีนเป็ด SRC นะครับผม รถคันนี้ service ศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมใช้งานเลยครับ สวยใหม่เอี่ยมสะอาดทั้งคันเลยครับ ไม่มีล้มหรือชนหนักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคันนี้ แล้วคันนี้วิ่งมา 19,000 โลนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูระบบรถกันนะครับ ชุดไฟสปอตไลท์จะเป็นแบบมีเป็น step ด้วยนะครับผม เสียงเครื่องเดินนิ่งเงียบครับ Traction ของตัว 650 XT ก็จะปรับได้ 2 ระดับนะครับผม นี่นะครับ เปิดปิดแล้วก็ 1 2 นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็คันนี้ก็คุ้มทั้งคันเหมือนเดิมครับผม ตามสไตล์ touring นะครับ โอเค ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณนะครับ